สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับผม วันนี้ผมมีเครื่อง MacBook Air โมเดล A1466 ปี 2017 นะครับ เครื่องนี้ลูกค้านำส่งเข้ามาในการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด ลูกค้าแจ้งว่าโดนน้ำมานะครับ โดนน้ำมาแล้วก็ต้องการซ่อมเนี่ยเพื่อเอาข้อมูลนะครับ จริงๆแล้วเครื่องเนี่ยก็ เปิดติดใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าหน้าจอเนี่ยเสียด้วยเพราะว่าโดนน้ำมาเข้าช่วงตรงนี้เลย แล้วก็โดน panel จอตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมซ่อมในส่วนไหนไป เครื่องที่เปิดไม่ติดช็อตในส่วนไหนนะครับ ก็อันนี้เป็นบอร์ดเทียบนะครับ ให้ดูว่าหน้าตาบอร์ดประมาณนี้แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ ก็จุดที่เสียเลยหนึ่งเลยเป็นชุดพวกPP V3 นะครับ ตัวชุดไฟ GT Hot ไฟหลักนะครับ ที่จะ จ่ายไป to System ระบบอื่นนะครับ ก็ ช็อตอยู่นะครับ มีคราบน้ำแถวบริเวณตรงพวก แรมนะครับ ใต้แรมเนี่ยเยอะมากก็คือหล่นช่วงตรงนี้นะครับล่างๆนี่โดนหมดเลยนะครับ มีของชุดแรมนะครับ แล้วก็ ที่โดนน้ำหนักๆเลยจะเป็น backlight นะครับ backlight ที่มีลายขาดอยู่ตรงแถวช่วงบนด้วยนะครับ เราต้องทำการต่อลายนะครับ เป็นขาที่ 5 ของ IC backlight ตรงนี้นะครับ มาเข้าที่ตัวจุดอีกบอร์ดตัวนี้จะเป็นอีกแบบนะครับ จะมีจุดทองๆอยู่มาเชื่อมที่ตรงนี้นะครับ เพื่อ ให้ภาพขึ้นมีแสงนะครับผมตัวนี้ก็ซ่อมจบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ มีเพียงแค่หน้าจอนะครับ ก็สามารถต่อจอนอกแล้วก็สามารถดึงข้อมูลได้ตามปกติเลยนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอฝากร้าน Smile IT Service ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ร้านมี8สาขาแล้วนะครับลูกค้าใกล้สาขาไหนสามารถเข้าไปใช้บริการ ทุกสาขาได้ทุกสาขาเลยนะครับ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ add ไลน์มาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ